มาดูแขนเสื้อกันนะจ๊ะ ตอนนี้พี่อ้อก็ทำไปหนึ่งข้างแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะจ๊ะ ลักษณะของแขนเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นแขนกระดิ่งนะ บานๆหน่อย แต่ความยาวพี่อ้อก็จะทำไว้ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ สำหรับทุกคนนะ เรื่องความยาวเนี่ยแล้วแต่ทุกคนนะ จะยาวมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ขนาดและรูปร่างของแต่ละคนนะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกับพี่อ้อกันเลยนะจ๊ะ ลักษณะแขนก็จะต่อออกมาประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นแขนที่สำเร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวลองวัดดูว่ายาวเท่าไหร่ ก็ประมาณ7นิ้วนะ6ประมาณ7นิ้วจ้ะ แต่ถ้าทุกคนต้องการให้ยาวกว่านี้ก็สามารถต่อออกไปอีกได้นะ ในส่วนของความยาวนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของแขนนี้พี่อ้อจะลดเข็มลงไปอีก1เบอร์นะ ตัวนี้ใช้ 0.90 มิล เพราะว่าต้องการให้ลายออกมาละเอียดแบบนี้นะ ลายก็จะชัดเจนนะจ๊ะ แต่สำหรับทุกคนที่ไม่ถนัดหรือว่าจะใช้เข็มเบอร์เดิมก็ได้ หัวเดิมที่เป็น 1.10 มิล ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะ แต่พี่อ้อเห็นว่าขนาดเล็กลงนิดหนึ่งลายมันจะละเอียดขึ้นและลายมันจะชัดเจนนะ ก็เลยลองเปลี่ยนขนาดของเข็มดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะ แถวแรกก็จะเป็นโซ่ธรรมดานะ จะใช้โซ่5นะ พี่อ้อขึ้นตรงใต้ท้องแขนนะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่อ้อจะขึ้นตรงนี้นะ ผูกให้แน่นนะจ๊ะเพื่อไม่ให้หลุด ลายนี้ไม่ยากนะจ๊ะทุกคนถักง่ายๆ ขึ้นไปตรงนี้นะคะกลางห่วงนะ โซ่5นะจ๊ะ2 3 4 5แล้วก็ข้ามมา ช่องถัดไปนะจ๊ะ1 2 3 4 5แล้วก็เกี่ยวมาตรงนี้นะ1 2 3 4 5ทำโซ่5ตลอดแถวนะจ๊ะ ทำไปจนรอบวงแขนนะ เดี๋ยวทุกคนทำต่อให้จบแถวนะ ทำต่อกันเลยนะจ๊ะ หลังจากที่เราทำมาได้2แถวแล้วนะจ๊ะ แถวที่1กับแถวที่2อ่ะพี่อ้อใช้โซ่5นะ ถักวนไปรอบวงแขนนะจ๊ะ ทีนี้เรามาขึ้นแถวที่3กันแถวที่3ก็ขึ้นด้วยโซ่4นะ1 2 3 4แล้วก็พอ1คอนะ ลงไปที่โซ่เดิม ขั้นด้วยโซ่2 พอ1คอ1ครั้งลงใน ช่องถัดไป โซ่2พอ1คอ1ครั้งลงในช่องถัดไป โซ่2ก็พอ1คอ1ครั้ง ลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่2พอ1คอ1ครั้งลงในช่องถัดไป คั่นด้วยโซ่1แล้วก็พอ1คอ1ครั้งลงในช่องโซ่เดิมก็จะเป็นรูปตัว V นะจ๊ะ ลักษณะนี้นะ1 2ทำแบบนี้นะไปจนรอบวงแขนนะหมายถึงรอบแขนนะคะ ต่อไปก็เป็นรูปตัว V นะจ๊ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แถวแรกก็จะตึงๆหน่อยนะ เดี๋ยวทุกคนถักต่อกันนะจ๊ะ ตัวนี้ตอนจบของแถวที่3นะ ทุกคนจะสังเกตว่า ช่วงลายก็ จะไม่พอดีนะขาดไปช่องหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราเพิ่มได้นะเราเพิ่มช่วงลายได้ จบที่โซ่2นะแล้วก็มาเกี่ยวกับโซ่แรกที่จุดเริ่มต้นแบบนี้นะ ตัวนี้ลายตัวนี้จะอยู่ในส่วนของใต้ท้องแขน ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคน ต่อไปก็เลื่อนมา1โซ่ ให้มาอยู่กลางตัว V นะ ขึ้นด้วยโซ่3แล้วก็พอ1คอลงในตัว V นี้ คั่นด้วยโซ่1แล้วก็พอ1คอลงในตัว V เดิมอีก2ครั้ง ก็จะเป็นตัว V เหมือนกันนะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2ตัวนี้เราจะขยายอีก1ช่องนะ ลงไปตรงนี้ พอ1คอลงไปในโซ่นะ แล้วก็โซ่2พอ1คอลงในหลักเดิม โซ่2พอ1คอลงหลักเดิมโซ่2พอ1คอลงที่หลัก เดิมนะหลักก็จะตรงกันแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนตัวนี้ก็ พอ1คอนะ เพิ่มมาอีก1หลัก แล้วก็โซ่2ทำตัว V นะ พอ1คอ2หลัก ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็พอ1คออีก2หลัก ก็จะเป็นลักษณะนี้จ้ะ แสงแดดเข้ามา ลายจะมองไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะจ๊ะ โซ่2แล้วก็ขยายนะ พอ1คออีก1หลัก โซ่2พอ1คอลงที่หลักเดิม ลงที่หลักถัดไปขอโทษจ้ะ แล้วก็โซ่2พอ1คอลงที่หลักถัดไป โซ่2พอ1คอลงที่หลักถัดไป แล้วก็โซ่2อันนี้ขยายนะ ขยายมาอีก1หลัก แล้วก็โซ่2ทำตัว V นะพอ1คอ2ครั้งลงในตัว V นะ ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอ2ครั้งลงในตัว V เดิมตัวเดิมนะจ๊ะ พอ1แล้วก็โซ่2ลายจะขยายออกแบบนี้นะ จะเป็น6ช่องด้วยกันนะ เดิมจะมีอยู่4ช่องนะสังเกตนะแต่พอขยายแล้วก็จะกลายเป็น6ช่องแบบนี้นะจ๊ะ ทำเหมือนเดิมนะทำแบบนี้ขยายไปเรื่อยๆจนรอบแขนนะ เดี๋ยวพี่อ้อทำให้ดูแค่3ช่วงนะ เดี๋ยวทุกคนทำต่อกันนะ เดี๋ยวจบแถวแล้วเรามาดูในแถวถัดไปกันนะจ๊ะ ทำต่อกันจ้า ตรงนี้แถวที่4นะจ๊ะ อยู่ตรงส่วนขยาย จบที่โซ่2นะจ๊ะ เกี่ยวมาที่ โซ่ที่เราเริ่มต้น แล้วก็โซ่1แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อน มา1โซ่ ดึงเข็มผ่านออกมาเลยแบบนี้1 2 3ขึ้นด้วยโซ่3นะจ๊ะ แสงไม่ค่อยสว่าง แล้วก็ลงพอ1คอนะ ลงในช่องกลางของตัว V เนี่ย1ครั้งก็กลายเป็น2นะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1แถวนี้จะทำเท่าเดิมนะ แถวที่5เนี่ยทำเท่าแถวที่4ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ลงในช่องกลาง1นะ พอ1คอแล้วก็ลงที่โซ่ ลงที่หลักขอโทษลงที่หลักอีก1แบบนี้นะ เราจะลงที่หลัก1แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยจะเป็น2หลักนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ โซ่2ลงที่หลักแรกอย่างนี้ โซ่2ลงให้ตรงหลักนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลงให้ตรงหลัก โซ่สอง ตรงนี้นะลงมาที่หลักที่สองนะ ที่สองหนึ่งแล้วก็ลงในกลาง ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง ลงที่ตรงกลางอีกหนึ่ง แล้วก็ลงที่ตัวหลัก โซ่สอง ลงให้ตรงหลักนะลงทุกหลักจ้า สอง จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะข้ามหลักแรกมาเป็นหลักที่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงในกลางนะ โซ่หนึ่งลงที่กลาง ช่องแบบนี้นะแล้วก็ ลงที่หลัก โซ่สอง โซ่สองแล้วก็ลงให้ตรงหลัก โซ่หนึ่ง ตรงกลางนี้จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งเสมอนะจ๊ะแล้วก็ ลงสองหลักนะจ๊ะตรงกลางนี้แล้วก็ มาหลักนี้ เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งนะ เราจะเว้นหลักแรกมานะตรงตัว V อ่ะ เว้นหลักแรกมาหนึ่งหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอแล้วก็พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งลงตรงกลาง กลางตัว V นะ ตามด้วยโซ่หนึ่งพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งลงกลางตัว V แล้วก็พอหนึ่งคอลงที่หลักนี้นะ โซ่สอง ลายจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ เราจะขยายแค่แถว ที่เท่าไหร่อ่ะ ขยายแถวเดียวนะจะขยายหลักแถวเดียวหลังจากนี้เราจะไม่ขยายหลักแล้วนะจ๊ะเราก็จะทำขึ้นไปเรื่อยๆลายก็จะวนไปแบบนี้นะทำจนจบแถวส่วนแถวถัดไปเนี่ยในส่วนของพี่อ้อเนี่ยพี่อ้อก็จะทำเป็น จำนวน คู่นะจ๊ะสมมุติว่าตัว V ตัวนี้จะเป็น2หลัก V 2หลักใช่ไหมคะ2แถวพี่อ้อจะทำ2แถวแถวถัดไปก็จะเป็น V 3หลัก3หลัก เดี๋ยวพี่อ้อจะทำแถวถัดไปให้ดูอีก1แถวนะและหลังจากนั้นเราก็สามารถทำต่อได้จนได้ความยาวตามที่เราต้องการเดี๋ยวทุกคนทำแถวนี้ให้จบกันก่อน แล้วเดี๋ยวพี่อ้อขึ้นอีกแถวหนึ่งให้ดูนะจ๊ะทำต่อกันนะ แถวถัดไปนะจ๊ะก็จะเป็นตัว V 3หลักนะ เราขึ้นโซ่3มาแล้วนะ ก็ พอ1คอลงในหลักเดิมนะ ก็จะเป็น2หลักแล้วก็พอ1คอลงใน ตรงกลางหลักนะ พอ1คอลงกลางหลัก ก็จะเป็น3ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ลงที่กลางหลัก แล้วก็พอ1คอลงใน หลักแรกนี้นะ1 2ก็จะได้3หลักแบบนี้นะจ๊ะ นอกนั้นก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วลงที่หลักเดิม โซ่2โซ่2ก็เว้นมา1หลักนะ หลักที่2ลงพอ1คอ2ครั้ง แล้วก็ลงพอ1คอในกลางตัว V นี่นะ ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอ1ครั้งลงตรงกลางตัว V แล้วก็พอ1คอ อีก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ โซ่2ลงทุกหลักนะ อันนี้ก็โซ่2แล้วก็พอ1คอ ลงหลักเดียวกัน2ครั้ง แล้วก็ลงที่ตรงกลางตัว V อีก1ครั้งเป็น3หลัก ขั้นด้วยโซ่1ลงที่กลาง1โซ่ถัดไปลงพอ1คอ2ครั้ง แล้วก็โซ่2ลงที่หลักเดิม ขอโทษจ้ะลงที่ทุกหลัก ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลายจะขยายออกนะจะขยายออกในส่วนของตัว V พอแถวนี้ได้แล้วเดี๋ยวแถวถัดไปพี่อ้อก็จะทำ3นะ ก็จะเป็นคู่นะเป็นตัว V คู่ก็คือ2แล้วก็เป็น3แล้วก็เป็น4อย่างละ2แถว ก็ลองทำไปเรื่อยๆลายก็จะขยายออกเดี๋ยวถ้าถึง กลางๆของแขนแล้วเดี๋ยวพี่อ้อจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ทุกคนก็ถักได้แล้วนะ ถักไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวลายจะขยายออกเรื่อยๆจ้ะ แถวถัดไปก็ยังคงเป็น V 3หลักนะจ๊ะ เป็นคู่ๆไปนะ ไม่รู้จะอธิบายแบบไหน เดี๋ยวทุกคนลองทำดูนะจ๊ะ ตอนนี้พี่อ้อถักมาได้ความยาวของตัว V อยู่ที่8หลักแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะทำต่อไปนะแถวต่อไปก็จะเป็น9หลักแล้วพี่อ้อจะหยุดที่9หลักนะจ๊ะแล้วก็จะทำต่อไปจนได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วตามที่เราต้องการแต่ว่าจะไม่มีการเพิ่มขนาดของตัว V แล้วนะจะไม่เพิ่มแล้วก็จะเป็น9หลักตลอดไปจนได้ความยาวตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลยจ้า แขนเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนพอใส่หุ่นแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะในส่วนนี้ของพี่อ้อก็ยังเหลือเก็บคออีกนิดหนึ่งแล้วก็ชายเสื้อเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บคอเสื้อแล้วก็ชายเสื้อกันนะจ๊ะสำหรับเสื้อตัวนี้พี่อ้อว่าจะทำเป็น เอวลอยแล้วก็สั้นนิดหน่อยนะตัวนี้ก็น่าจะเก็บชายเสื้ออีก 2-3 แถวก็เสร็จแล้วจ้า